โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับช่องแว่นลั่นshutter เนาะวันนี้ก็มารีวิวรถกันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้จะมาแบบแปลกตานิดนึงเพราะว่ารถที่เรามาถ่ายวันนี้เนี่ยเป็นรถที่ไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถเตี้ยไม่ใช่รถซิ่งอะไรนะแต่เป็นรถแนวเข้าป่าซึ่งยุคนี้กำลังมาแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้เจ้าของรถเนาะเป็นพี่ชายของไอมอนมันแล้วคันนี้เขาก็ไปลุยป่าฝ่าดงมาทุกที่แล้วแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะเป็นแนวไหนเนาะซึ่งผมช่วงนี้อินกับรถเนี่ยแนวเข้าป่าฝ่าดงเหมือนกันไปดูกันว่าวันนี้รถจะเป็นยังไงครับผมไปดูกัน โอเควันนี้เจอมึงอีกแล้วอะแล้วเจอมึงทุกคลิปเลยนะมึงว่าคนดูจะเบื่อหน้ามึงไหม
คือเขาชอบกูมากกว่า
โอ้โหก็คือเขาเข้ามาดูนี่คือพอชอบมึงเลย
ไม่เข้ามาด่า
โอเควันนี้รถที่มารีวิวเป็นรถของพี่มึงใช่ปะ
ใช่ไทเกอร์ตัว Sport Cruiser
อันนี้คืออ่านจากรถ
โฟวิใช่
นี่อ่านจากรถเลยอะ
ใช่
มันเป็นของ toyota เนาะ
เป็นของ toyota
ก็ยังไม่พ้น toyota อยู่ดีซึ่งคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่พี่เอาไว้ลุยป่า
ใช่
อนาคตเรามีแน่นอนใช่ไหมเข้าป่า
ไอเซนดูโร
เฮ้ยเราไปสายมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่
เฮ้ยคันนี้ก็ไปได้
อยากได้อยากไปโดดเนินหน่อย
อ๋อโหคันนี้นะเอาจริงๆตอนนี้กูแบบกูอินมากอะกับรถแนวเนี้ยกูอยากจะเอาแบบไปลุยป่าฝ่าดงเหมือนกัน
ต้องลองไปเดี๋ยวทริปหน้า
คือความบ้าของกูคือความสุดคือถ้าเป็นแบบรถเก๋งเนี่ย
อ่า
รถกูก็จะเตี้ยหน่อย
ใช่
พอชอบรถกระบะปุ๊บกูชอบสูงนี้เลย
ก็คือสูงก็เตี้ยก็เตี้ยจัดอะสูงก็เหี้ยลิฟต์เลยอะ
เตี้ยไปเลย สูงเกินก็ไม่รู้นี่เข้าห้างเข้าได้หรอก็ไม่รู้นะโอเคมาดูกันปกติเราแนะนำจากส่วนหน้าใช่ไหมวันนี้แนะนำส่วนท้ายดีกว่าท้ายแล้วค่อยมาหน้า
อืม ใช่ ได้เพื่อน
โอเค
กันชน
มันเป็นกันชนเนาะมันเป็นเหล็กใช่ปะ
ใช่เป็นเหล็ก
พวกเนี้ยแล้วอย่างงี้ใช้นานๆเป็นสนิมไหมหรือว่าเขาไม่อินอะไรกับสนิมอยู่แล้ว
เป็น ก็ เป็นก็ทำสี
อ๋อ
ไม่ได้ก็เปลี่ยน
นี่ชนก็เรียบร้อย
ก็ชนก็รถกูไม่เป็นไรหรอก
เขา
ใช่
<laughs> เป็น
เขาเจ็บ กูแค่สะกิด
อ๋อ อันนี้เป็นของอะไรรู้ปะงานกันชนเหล็ก
ไม่รู้อันเนี้ยติดรถมาติด
อ๋อคือซื้อมาก็ใส่มาเลย
จำได้ใช่ซื้อมาก็มีอย่างนี้มาแล้ว
แล้วก็ช่วงล่างเลยแล้วกันข้างล่างตรงนี้ถ้าก้มลงมาก็จะมี
มีค้ำ
ยึดแหนบ
อะไรพวกนั้นอะของไอของ
อ๋อมีค้ำล่างด้วยเหรอ
AP Power มั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ ข้างล่างใช่ไหมที่เป็นสีส้มใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าที่พี่เคยบอกอะเจ้าของเก่าเขาทำมาเกือบหมดแล้วแต่เขาไม่ลุย
อ๋อคือทำสวยเหอะ
ใช่เหมือนทำสวยคือแต่งอะแต่งเต็มอะแต่กูไม่ลุยกูรถพัง
อ๋อ ก็เลยไม่เอา
ใช่
แล้วก็มีส่วนของโช้คใช่ไหม
ใช่
โช้คใส่เป็นของ
Profender
เป็นแบรนด์อีสาน
ใช่ครับ
Profender
เออ
โช้คเขามีปรับพวก rebound อะไรได้ปะ
อันตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้
ปรับ rebound อะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ได้ครั้งเดียว
อันนี้ยกสูงจากเดิมกี่นิ้วรู้ปะ
อันนี้ใส่ชุดยกเพิ่มอีก2นิ้วก็คือจากตอนแรกอันนี้ถ้าดูจากอันเนี้ยจะมีเจ้าของเก่าจะมีการดีด body ขึ้นมาอยู่แล้ว
คือดีด body เดิมขึ้นมาเหรอ
ใช่ดีด body ขึ้นมาจากตัวเชสซี
เพื่ออะไร
ขึ้น
ให้มันสูงขึ้น
ใช่ให้มันสูงขึ้น
แล้วก็ใส่ยกขึ้นไปอีก2นิ้วอีก
ใช่ข้างรู้สึกว่าข้างหน้ามั้งข้างหน้าข้างหลังด้วยจะจำไม่ได้ว่าใส่เป็นใส่ชุดยก2 นิ้ว
อ๋อ นี่คือแบบสายลุยเลยนะอันนี้คือไปไหนก็ไปกันเลยฮะ
ใช่ไปไหนคือไปกันเลยแบบไม่ต้องกลัว
เอออันนี้กลัวอย่างเดียวคือกลัวตอนขึ้นห้าง
ใช่แล้วก็กลัวพังในป่าด้วย
อ๋อแล้วก็ล้อตัวนี้ใส่เป็น เขาเรียก อะไร
GTR Wheel ลูกโม่เป็นขอบ16รู้แค่นั้นแหละ
เอาไม่รู้ออฟเซ็ต
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าเป็นขอบ16 แล้วก็สเปคยาง
ไม่รู้อะไรเลย ใช่รู้ว่าเป็นขอบ 16 รู้สึกว่าสเปคยางอ่ะก็จะเป็น
อ๋อ ยังไง
285 75 16
เออได้แล้ว
เออกูเพิ่งอ่านเมื่อกี้เลย
โอเคเยี่ยม
สดๆร้อน
แล้วก็ ที่ยังขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งก็คือท่อคันนี้ท่อใส่เป็น
ๆใช่คันนี้ ท่อเลส
ก็คือเดินมาทั้งเส้นเลยปะ
ใช่ทั้งเส้นเลย
ตั้งแต่เฮดยาวลงมา
ตั้งแต่หลังเทอร์โบมาเลย
อ๋อด้านหลังเทอร์โบคือยิงยาวมาถึงจบตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
มีพักไหมคันนี้
มีพักดีแม็กมั้ง
อ๋อใส่พักกลางอยู่
ใช่
ก็ไม่ลั่นมากทางนั้น
ใช่แต่ก่อนอ่ะลั่นไปใส่พักเลด
ยังได้อยู่ใช่ปะ อืม อืม
ลั่นแต่วิ่งไม่ออก
อืม
ร้านเทอร์โบก็เลยเปลี่ยนให้ใส่เป็นพักดีแม็ก
ให้ใส่พักไปด้วยดีกว่า
พักดีแม็กผ่านะ
โอเคก็ยังมีพักอยู่ไม่ลั่นมากนะตำรวจไม่ต้องเรียกเจอกัน
ใช่ เออ
ยังมีพักอยู่ครับ
เจอก็กลัวเรียกน่ะยกสูงแล้ว แต่ไม่ค่อยเล่น
อ๋อโอเค
ไม่เล่นดีแล้วพี่
เออดีละดีละเอาไป
<laughs>
ดูข้างหน้าดีกว่ากันนะชอบก็เลยแบบอยากจะมาลองรีวิวดูแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ
ก็เป็นบันไดปกติอะไรแต่สภาพจะช่วงหน้าฝนก็
เออ อ่า
กลางๆหน่อยก็ใช่แหละรถลุยมันก็ต้องเลอะเป็นธรรมดา
ใช่ไหม เออ เออเรื่องปกติใช่ไหม
ใช่
snorkel ตัวนี้อันนี้เจาะใช้จริงไหม
ใช้จริงก็คือเดี๋ยวเปิดฝาโปร่งเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเห็นเลยว่าต่อออกมาจริง
คือเข้าป่าใช้จริง เห็นเลย อ๋อก็คือเจาะจริงบางคนก็เจาะสวยงามก็ไม่ว่ากันถ้าใครเจาะสวยงามบางคนก็ไม่อยากเจาะแก้มรถไง
ใช่
ก็เน้นสวยงามไปก็ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานจริงอย่างรถพวกนี้เข้าป่าแน่นอนลุยน้ำ
ใช่
ลุยโคลนอะไรก็ถ้าเอา snorkel ขึ้นมาดูดอากาศข้างบนได้ก็ดีกว่า
ก็คือของเขาเรียกว่ารถแบบนี้ก็คือเขาเน้นใช้งานจริงได้หมดดีกว่าเพราะว่าของมันต้องใช้งานได้จริงๆใช่
เออ เออพอเข้าไปลุยทีมันต้องสุดยอดอะฉ่ำๆมาดูในส่วนของหน้าละกันช่วงล่างก่อนไหมของข้างหน้า
อ่า
อันนี้ก็เป็น Profender เหมือนกันเนาะ
Profender 4ต้นเหมือนกันเป็นชุดยกสำหรับเขาเรียกอะไรเป็นเซตมาเลยดีกว่าถ้าแต่ก่อนอะแต่ก่อนยังไม่ใส่ตัวปีกนกปรับองศาอะไรพวกนี้นะ
อ่าฮะ
ก็ยกปุ๊บแบบเพลาแม่งยัน ขับไปก็พังก็เลยพี่ก็เลยตัดสินใจซื้อชุดยกแม่งเลยใช่เจ็บแต่จบ
อ๋อ อ๋อ ทำทีเดียวไม่งั้นมันก็ไหลไปเรื่อยนะ
เนี่ยมันหลายต่อ
แล้วก็ส่วนของหน้าไปไวหน่อยนะคือไม่ค่อยมีความรู้ไม่ได้แบบมี detail อะไรมาสอนอะไรกันเยอะ
<laughs>
ปกติจะนั่งสอนกันเยอะเหลือเกินแต่วันนี้ไม่ค่อยรู้ detail นะเรื่องของ detail ก็เลยปล่อยๆไปก่อนแล้วก็ข้างหน้า
ใช่ รถยกสูงไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
ใช่ส่วนมากเราเล่นแต่รถเตี้ยไงช่วงนี้มาอินสายนี้ชอบอยากเข้าป่าส่วนของข้างหน้านะอันนี้อลังการงานสร้างมากเลยมันอาจจะมีอลังการกว่านี้แหละแต่นี่เห็นก็อลังการละ
ใช่ ก็เดี๋ยวก็จะมีไม่ไฟบาร์ก็เสาวิทยุ
อ๋อข้างหน้าใส่เพิ่มอันนี้เป็นกันชนเหล็กเหมือนกันเนาะยี่ห้อของอะไรอันนี้คือยี่ห้อเขาปะ
ใช่เป็นของ TKS
TKS ใช่ปะ
จากกาญจนบุรี
ก็ต้องไปที่นู่นใส่ที่นู่นเลย
ใช่
ยกใส่
ใช่ก็คือเอารถไปจอดทิ้งไว้อาทิตย์สองอาทิตย์อะพวกก็ขึ้นให้ ตามรูปทรงเลย
ก็คือ fitting ให้ด้วยอะไรให้ด้วยเข้ารูปเข้ารอย
ใช่ ใช่
มีวินน่าเนาะวินน่าตัวนี้เป็นวินน่าของอะไรไม่รู้
ใช่ เป็น ADM ตะเกียบแดง
ทำไมถึงเรียกตะเกียบแดงเป็นรุ่นเขาเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะที่พี่เคยบอกก็คือถ้ามองเข้าไปอะ
เออ
ไอช่องตะเกียบมันจะเป็นสีแดง
อ่า อ่าฮะ
มันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนตัว speed มั้ง
อ๋อ
เป็นแบบออกเร็วเก็บเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันดึงได้ประมาณกี่เขาใช้เป็นอะไรเขาใช้เป็นปอนด์ปะหรือว่าใช้เป็นอะไรอันนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้ ไม่มีความรู้
โอเค ADM
รู้แค่ มีไว้ดึงรถได้
โอเค ADM ตะเกียบแดงนะตัวนี้ใครเห็นภาพตามก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่ามันดึงได้ประมาณกี่ร้อยโลหรือเขาใช้เป็นปอนด์หรือเขาจะเรียกเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ข้างนอกอันนี้มันก็ไม่ได้มีของแต่งอะไรเนาะคือ side rail อันนี้ก็คือการเป็นเหมือนกันชนเหมือนกันแต่อยู่ด้านข้างใช่ปะ
ใช่ก็คือถ้าไม่มี side rail ก็จะเป็นแบบนั้น
อ๋ออันนั้นคือไม่ใส่ side rail
ใช่ไม่มี side rail หลังก็จะเป็นแบบนั้น
<laughs> เห็นเด่นๆเลยนะพี่ออฟจะแก้ไหมนะท่านเนี่ย
แก้ดิ
ก็ต้องไปแก้กันอีก
ก็ตอนแรกอะจะแก้กันเองไปไปมาดูทรงแล้วไม่รอดส่งอู่สีดีกว่า
อ๋อ โอ้ยแต่จริงๆใส่เข้าป่ากันนี่ถ้าเติมอ c เซสซอรี่จริงๆแม่งเพียบไปหมดเลยนะ
ใช่
ของเต็มรถไปหมดเลยนะอันนี้
นี่ตอนแรกเห็นเขาคุยกันว่าจะไปใส่เต็นท์หลังคาอีก
ก็คือไปถึงปุ๊บแล้วก็กางนอนได้เลย
ใช่ก็คือคิดดูนะว่าอารมณ์รถสูงขนาดนี้แหละ
เออ
แล้วยังต้องขึ้นไปนอนเต็นท์ที่แม่งสูงกว่านี้อีก
<laughs> ก็เหมือนนอนชมดาวไงเปิดมาก็เห็นดาวเลยอ่ะ
ก็คิดว่าขาสั่นกันบ้างแล้วกันตอนขึ้นตอนลง
<laughs> ไม่อ่ะไม่รู้ว่าถ้าจะนอนก็คือขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยไปนอนแล้ว <laughs> กลางคืนกูไม่ลงมาเข้าห้องน้ำแน่นอนอ่ะเออเดี๋ยวขอดูเป็นห้องเครื่องหน่อยแล้วกันว่าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ได้
เสียง ใช้ได้นี่เสียง มึงแกทำไมไม่ใช่รถมึง
เอาละ
<laughs> โอเคอันนี้เป็นห้องเครื่องของเขาอันนี้ทำอะไรไปบ้างกับเครื่องตัวนี้
ใช่ เครื่องตัวนี้อ่ะก็เปลี่ยนหัวฉีดเป็น947ของบอสรู้สึกว่าเทอร์โบจะเป็น
รู้ไหม
F55 หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อแต่ทำมาแล้ว
ทำแล้วใบ billet อะไรพวกนี้ก็ตามสูตรไป
อันนี้ที่ถามตะกี้ก็คือเจาะแล้วใช้งานจริงนะ
ใช่ก็จะเห็นรอยยาวไว้ก็จะดูมีฝุ่นมีอะไรหน่อยก็
คือ ใช่ก็คือเจาะเพื่อที่จะให้มันเอาอากาศด้านนอกเข้ามาเพราะว่าถ้าเวลาลงน้ำลุยน้ำอะไรอย่างนี้มันจะบางทีมันมาถึงหม้อกรองใช่ปะ
ใช่ ใช่ก็ไม่ดับเอางี้เดี๋ยวก็ลุยได้ก็รู้สึกว่าพี่เคยบอกมั้งว่าคันนี้เคยลุยน้ำที่เขากระโจมอ่ะก็ถึงฝากระโปรงอ่ะ
น้ำมันก็เข้า หูกูลงไปยืนนี่มัน
แบบวิ่งวิ่งแล้วน้ำแม่งวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
นี่กูยืนข้างรถตอนนี้คือเกือบจะเท่าอกกูแล้วนะ
อืม
แล้วก็ใส่เป็นเขาเรียกอะไรไอตัวเปิดฝากระโปรง
ใช่เป็นโช้ค
เป็นโช้คค้ำไปเลยเพราะว่าถึงเวลาจริงๆอยู่ในป่าก็คงไม่มีมาตั้งขาตั้งอะไรกันคันนี้เป็นเกียร์ขับสี่เนาะภายในมีอะไรบ้างไหม
ใช่ ใช่ ภายในอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะดูก็ได้ก็
ก็เป็นเกียร์ขับสี่เนี่ยขอดูภายในหน่อย
ได้
ก็เป็นเกียร์ขับสี่ โอ้โหรถมันสูงมากอ่ะอันนี้มันใช้ยังไงใช้เป็นปะไอเกียร์พวกเนี้ยหรือว่าปกติใส่ดีเดินอย่างเดียว
ก็ ขับไม่เป็น
อ๋อ <laughs> มึงเป็นคนขับมาแท้ๆเนาะ
ก็ขับสี่ไม่เป็นเอาจริงนะก็คือใช้ไม่รู้เรื่องอะแม่งเข้าเกียร์แม่งเข้าไงก็ไม่รู้อะ
โอเค ใส่ดีแล้วก็เดินมาเลย
ใช่ใส่ดีแล้วก็ไปเลยไม่สน
<laughs> จอนี้รู้ปะเอาไว้ทำอะไร
อันนั้นเป็นแลนมิเตอร์เดี๋ยวลองเสียบ
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
วัดความเอียง
อ๋อความเอียงของรถ
ใช่แบบเอียงเอียงหน้าเอียงหลังเอียงข้างเอียงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ข้างในมันเป็นแบบอารมณ์เหมือนไอ้นั่นป่ะไอ้ที่เป็นแม่เหล็กเหมือนแม่เหล็กที่แบบลอยอะไรพวกนั้นอ่ะ
เออ
เออใช้เหมือนใช้สนามแม่เหล็กอ่ะ
แล้วก็วัดความเอียงของมันเอา
ใช่
อ๋อ
ว่าสนามแม่เหล็กมันก็ยึดตามรถอ่ะของตรงรุ่นมันก็มีแต่ว่าพี่ไม่ใช้
ใช้อันนี้ดีกว่าใหม่กว่าหรือเปล่ามันอาจจะด้วยความที่มันใหม่กว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยใช้ตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่เขาบอกว่าเอาของใหม่เลยดีกว่าเพราะของเก่ามันก็แบบไม่รู้ว่ามันจะค่ามันจะเพี้ยนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เออ อ๋อแล้วก็ฝั่งนู้นมีเป็นวัด
smart gauge กับวัด boost
smart gauge ก็เอาไว้วัด feel เหมือน OBD2 อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
ก็คืออ่านค่าได้หมดเลย
ก็ อารมณ์เหมือนของ ECU ที่เป็นตัวสแกนเนอร์อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็
ประมาณนั้นแต่อันนี้เป็นของ
อันนี้
smart gauge
ลบโค้ดได้ใช่ป่ะ
ลบโค้ดได้
เออแล้วก็เห็นตรงนี้แอบมีวงหมกไอ้นี่คืออะไรคันเร่งไฟฟ้า
ใช่คันนี้มีกล่องลองต้องเปิดดู
อ๋อตาบูทโอ้โหก็คือน่าจะมีการจูนอะไรมาแล้วแหละมั้ง
เรียบร้อยหมดแล้ว
เนาะคือสายเข้าป่าเขาก็สุดเหมือนกันนะ
ก็ต้องแรงอ่ะถ้าไม่แรงมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออใส่ดีเซล แต่ว่ารถพวกนี้น่าจะเน้นรอบต้นเน้น
รอบต้น
torque หนักๆป่ะ
ใช่มาไม่ต้องเยอะมากแต่เน้นกำลังอะเน้นกำลังขับที่เยอะ
เออ เดี๋ยววันไหนผมลองดีกว่าเดี๋ยวขอพี่ออฟไปด้วยบอกพี่ออฟว่าขอไปเข้าป่าด้วยได้ไหมครับ
ต้องมีอยู่แล้ว
เออมันต้องมีสักทริปหนึ่งนะ
เห็นเขาก็บอกอยู่ไงว่าไปก็เอามึงไปด้วยกูเอามึงไปลำบากเหมือนกัน
เออเดี๋ยวคันนี้น่าจะยอกแยกยอกแยกนะเวลาขึ้นนะแต่สนุกกูว่าสนุกแน่
สนุก
น่าจะประมาณนี้เนาะคันนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ
ก็หมด
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไร
ไม่น่ามีอะไรก็สำหรับใครที่ชอบแบบรถแนวอยู่เอามึงไปไหนอะเฮ้ย
ไม่กูนั่งดูมีอะไรอีก
ก็น่าจะประมาณนี้นะคันนี้ใครที่ชอบรถแนวสไตล์แบบยกสูงอะไรอย่างเงี้ยเข้าป่าอะไรก็ถือว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่
ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันถือว่าใช้งานได้ไหมหรือต้องเข้าป่าอย่างเดียว
ใช้ได้แต่ก็กินน้ำมันพอสมควรด้วยความที่แบบว่ามันเป็นหัวฉีดใหญ่ยาง
อ๋อ อืม
MT
อืม
ถือว่ากินในระดับหนึ่งแล้วกันเอางี้ดีกว่าถามว่าวิ่งวิ่งในเมืองก็วิ่งได้แต่อย่าวิ่งดีกว่า
อืม
<laughs> แม่งแดกน้ำมัน
<laughs> โอเควันนี้ก็คลิปน่าจะประมาณนี้อ่ะวันนี้กูให้มึงปิดคลิปเลยดีกว่ากูฝากนี้ด้วยตอนนี้ล่าสุดแว่นลั่นshutter
อืม
มี Instagram
อ่า ใช่เวลาชัตเตอร์มี Instagram แล้ว
เปิด IG ไว้เนาะ ก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยอ่ะไหนมึงลองพูดมาไป
เอาว่าวันนี้
เออ
เราจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับผม
เออ
แล้วคลิปหน้าเป็นอะไรค่อยว่ากันใหม่
เออ
แต่สปอนเซอร์ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะ
<laughs> ไอ้นี่ขอสปอนเซอร์ทุกคลิปเลยเนาะงั้นเดี๋ยวกูปิดคลิปเองก็ได้มากูปิดกับมึงเนี่ยแหละ
บ๊ายบายอ่ะ
โอเคฮะวันนี้ก็คลิปน่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้นะนี่ไอมอนอยู่นี่ช่วยปิดคลิปแม่งไม่ช่วยเฮียอะไรเลยสุดยอดจริงๆ
กูปิดไม่เป็นไง
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ IG ช่องแว่นลั่นนะฮะเปิดแล้วก็ไปฝากไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีทำสติกเกอร์ของแว่นลั่นนะก็ฝากเข้าไปดูด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่